ครับมาอยู่ด้วยกันที่นี่นะครับ เราจะมาร่วมมือกันครับ มาช่วยกันยกระดับการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์และวัฒนธรรม กราบสวัสดีท่านสมคิด จันทมฤกครับผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีทั้งออนไลน์และออฟไลน์นะครับ รวมถึงพี่ๆหัวหน้าส่วนนะครับทั้งภาครัฐและเอกชนนะครับ ขอต้อนรับทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่งานทำทุกอย่างให้ได้มาตรฐานทำทุกอย่างให้ over expectation ของลูกค้าหรือว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวนักไหนก็อยากได้เจ้าบ้านที่ดี เจ้าบ้านที่ต้อนรับด้วยความอบอุ่นนะครับ แค่นี้แหละครับเขาก็จะมาซ้ำและเขาก็จะ ทุกท่านทราบใช่ไหมครับว่าเรามีแลนด์มาร์คที่สำคัญมากมาย แหล่งท่องเที่ยว ศิลปวัฒนธรรมนะครับ สถานที่ต่างๆเนี่ยก็ ต่อเนื่องกันด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นการร่วมมือกันของทั้งจังหวัดนะครับ แล้วก็วัฒนธรรมด้วยนะครับ ในลำดับแรกนะครับผมขอสอบถามนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
วัฒนธรรมสมุทรปราการนะจำผิดเลยเนี่ยวัฒนธรรมสมุทรปราการของท่าน ท่องเที่ยวและกีฬานครปฐมนะครับแล้วก็ของปทุมธานีนะครับ เรียน ท่านหัวหน้าส่วนราชการครับ ทุกๆส่วนราชการทั้งของปทุมธานีแล้วก็ นนทบุรี
ใจเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ค่ะเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีนะคะท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะท่านผอ.ทท.กรุงเทพนะคะแล้วก็มีความ เป็นเอกลักษณ์นะคะเรามีแม่น้ำเจ้าพระยาไหลผ่านนะคะในแม่น้ำเจ้าพระยานั้นก็จะแบ่งออกเป็นคูคลอง
การเสน่ห์ใกล้กรุงร่วมกับท่านท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนะคะแม่งานก็เลยจะมีสองแม่นะคะค่ะ ก็
หานครรวมทั้งท่านหัวหน้าส่วน และท่านผู้เข้า ร่วมในการแถลงข่าววันนี้ค่ะในส่วนของก็จะเป็น วิถีชีวิตนะคะลำน้ำเจ้าพระยาเช่นเดียวกันนะคะอย่าง จะนำผู้ประกอบการที่ว่าจะไปเนี่ยค่ะไปแล้วก็
ตรงกับเป้าหมายที่แต่ละจังหวัดมีจุดร่วมกันก็คือเป็นการ ท่องเที่ยวโดยยึดในเรื่องของสายน้ำ
สาม ขออนุญาตทุกท่านกดไลค์หน่อยครับหนึ่งสองสาม ขออนุญาต mini heart อีกทีครับหนึ่งสองสาม เชิญกล้องหนึ่งเลยครับ